สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมวิดีโอของเราในทุกๆวิดีโอนะฮะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่บริษัทธรรมมงคลสปอร์ตเดเวล็อปแอนด์เซอร์วิสนะครับนำเข้าหญ้าเทียมคุณภาพเกรด A นะฮะ เป็นหญ้าเทียมที่มีความหนานุ่มนะฮะ แล้วก็มีความแข็งแรงนะฮะ แล้วก็มีอายุการใช้งานที่ยาวนานด้วยนะครับหญ้าเทียมตัวนี้ครับเป็นหญ้าเทียมรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะ เป็นหญ้าเทียมทอหนา3/8นะครับ เป็นรูปทรง Spain shape นะฮะ รับรองได้เลยครับว่าลูกค้าที่มาใช้บริการจะบอกได้เลยครับ ว่านุ่มหนาและเล่นเหมือนอยู่บนหญ้าจริงเลยนะฮะ นี่ครับการติดตั้งหญ้าเทียมของบริษัทธรรมมงคลสปอร์ตเดเวล็อปแอนด์เซอร์วิสนะครับ เป็นการติดตั้งที่มีคุณภาพมากๆนะฮะ รับประกันโดยลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่มาใช้บริการนะฮะ พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่า สวยนุ่มน่าเล่นครับ นี่ฮะสนามฟุตบอลหญ้าเทียมที่ก่อสร้างโดยบริษัทธรรมมงคลสปอร์ตเดเวล็อปแอนด์เซอร์วิสนะฮะนี่ครับหญ้าเทียมรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ สีสันสวยงามครับ เราเพิ่มเฉดสีเข้าไปนะฮะ เพิ่ม detail เข้าไปนะแล้วก็รูปทรงของตัวหญ้านะครับ เป็น Spain shape นะฮะ เป็นรูปทรงที่มีความยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็มีความหนาแน่นด้วยนะฮะ แล้วก็มีความเหนียวทนต่อแรงเหยียบแรงดึงแรงบิดนะฮะ และที่สำคัญครับ ทนกับสภาพอากาศร้อนๆแบบนี้นะฮะทำให้หญ้าเทียมมีอายุการใช้งานที่ยืนยาวนะฮะ รับประกันหญ้าเทียมนาน 8 ปีนะครับ แล้วก็ใช้ยาวๆไปเลยครับ เป็น 10 ปีไปเลยสำหรับหญ้าเทียมรุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทธรรมมงคลสปอร์ตเดเวล็อปแอนด์เซอร์วิสครับผม และสุดท้ายครับ
ผม
ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์นะฮะ กด Subscribe เอาไว้ให้บริษัทของเรานะครับ
ทำนะ
มียอดวิวที่สูงมากๆเลยนะฮะ ขอบคุณมากๆครับผม